สวัสดีทุกคนจ้า แล้วก็พบกับช่อง kaanpoolchannel อีกแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้เราจะแนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนเป็นเว็บเกี่ยวกับ โหลด ไอคอนฟรีนะคะ ทุกคน เราจะมีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ แล้วเราก็จะพาไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราก็จะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยเนาะ เราจะพาไปดูกันเลยไปเลย
หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าจอของเราแล้วนะคะสำหรับโทรศัพท์นะคะ ทุกคนแล้วก็ให้เราเข้าไปที่โคมของเรานะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตัวเว็บนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะ ทิ้งเว็บไซต์ไว้ให้นะคะ ทุกคนเข้าเนาะแล้วก็ให้เราเลื่อนหาที่ เราต้องการที่จะใช้เนาะหรือว่าจะเขียนตรง นี้ก็ได้นะคะ ทุกคนที่ เป็นข้อความตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนนี่ แล้วนี่นะคะแล้วก็ เราก็เลื่อนหาดูได้เลยเนาะว่าเราอยาก ที่เป็นแบบไหนแบบไหนแล้วก็สามารถเลือกได้ที่ด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ แบบมันจะขึ้นมารวม ภาพต่างๆ ได้เลยเนาะไม่ใช่แบบ หน้าหลักเนาะก็จะตรงนี้ก็เข้ามาก็จะเยอะหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถเลือกไปได้นะคะ เลือก 1 2 3แล้วก็เลือกจากที่ ตรงนี้ได้เลยเนาะ นี่ แล้วก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีก็จะเยอะหน่อยเนาะ ก็จะ ใช้ง่ายๆก็ไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็สามารถไปโหลดได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ ประมาณนี้ได้เลย
หลังจากที่เราแนะนำไปแล้วนะคะ เป็นเว็บที่เกี่ยวกับโหลดไอคอนฟรีเนาะ เราสามารถเอาไปใช้กันได้นะคะ มันจะมีให้แบบโหลดเป็นแบบเหมาก็ได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ได้ดาวน์โหลดเนาะ มันจะอยู่ในโทรศัพท์เครื่องมันอาจจะหนักเกินไปเนาะ หรือใครที่จะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะเดี๋ยวก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเกิดมีความจำเยอะๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ มันจะสามารถโหลดปุ๊บแล้วก็แตกไฟล์ได้นะคะก็จะมีแยกกันไปอีกนะคะ แล้วก็มีรูปให้ใช้แบบน่ารักน่ารักเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ มีให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็สามารถไปดูแล้วก็ เราอยากมาตกแต่งพวกตรงไหนนะเราสามารถ เอามาตกแต่งได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ มันก็จะเบื้องต้นใช้ก็จะประมาณนี้ก็ใช้ง่ายเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขึ้น เดี๋ยวจะเอาลิงก์แปะไว้ให้เนาะข้างใต้นะคะเผื่อใคร หาไม่เจอหรือใครเข้าไม่ได้เนาะแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย